สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ Channel DadDy ติดเกมกันด้วยนะครับ วันนี้ครับอยู่ในเกม One Punch Man The Strongest ครับ และเราก็อยู่ในลานประลองนะครับในวันนี้ครับ เราจะมาตีอันดับกันนะครับ ตอนนี้ผมปล่อยตัวลงมา มาดูครับว่าทุกวันนี้ผมจะสามารถสู้คนในเซิร์ฟได้ไหม และสุดท้ายเรามาดูกันว่า ผมจะสามารถชนะคุณออก้าได้ไหมนะครับ ก็ตอนนี้ครับผมเล่นไปแล้วสองแมตช์นะครับ ตอนนี้คือแมตช์ที่สามครับ มาดูกันเลยแล้วกันครับ เจอกับคุณกัตตานามาเบะนะครับ โดยผมได้เปิดก่อนนั่นก็คือโซนิกนะครับ นะครับ ตอนนี้ครับทัตสึมากิครับเลื่อนหินทำลายฟ้าขั้นสุดยอดใส่เข้าไปครับ แล้วก็เกวินเตะธรรมดาไป ใส่กาโร่ครับ หลังจากนั้นครับเอาครับ ลูกเตะสลาตันขั้นสุดยอดครับ ผมติด stun ไปทั้งหมดสามตัวครับ ทัตสึมากิเขาจะไม่ได้ออกครับ โอ้โหระเบิดบึมบัมบึมบัมนะครับ เนื่องจากโจเซ่ผมห้าดาวเหลืองนะครับ ก็จะระเบิดแรงนิดนึง มาครับต่อกันเลยครับ รอบที่สามดิใช่ไหมใช่ ตอนนี้ผมเหลือสองรอบครับ หลังจากนั้นเอาเป็นคุณอะไรเนี่ย มองไม่ทัน คลิปนี้จะกลายเป็นจะเป็นคลิปอัดวิดีโอไว้นะครับ หลังเพราะว่าวันนั้นผมไม่ได้พากเสียงนะครับ เจอคุณฮีโร่ครับมาครับ เปิดไปก่อนครับ ฝังสิ่งเงาขั้นสุดยอดใส่จุดเคโฟครับ หายไปทันทีครับ หลังจากนั้นครับทัตสึมากิครับเลื่อนหินทำลายฟ้าไปครับ แล้วก็เกวินไล่เตะไปครับที่ยุงครับ เกวินเข้าใต้เตะคืนมาครับ นี่ครับ ลูกเตะวายุสลาตัน โอ้โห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  เตะครับ stun สามตัวได้แก่ยุง โจเซ่ไม่ใช่โจเซ่ดิจำชื่อไม่เคยจะได้เกวินแล้วก็ปู่บอมครับตอนนี้ครับติด stun ไปครับ ยุงก็ไล่ตีไม่ได้ครับ stun หมด ตอนนี้ stun หมดไปแล้วครับ ไล่ตีมาปุ๊บปุ๊บปุ๊บโดนเตะครับหายไปที่เรียบร้อยครับ turn หนึ่ง turn หนึ่งจะจบไหมครับ มาดูกันครับ นี่ครับ transform silver ขั้นสุดยอดครับ ชุดนี้ผมจะมีอาวุธสามดาวอยู่ทั้งหมดสี่ตัวนะครับ นั่นก็คือ นี่ครับโซนิกสองเกวินครับ แล้วก็ทัตสึมากิ สุดท้ายก็อัศวินขับเคลื่อนนะครับ ก่อนหน้านี้ผมจะใช้หมานะครับ แทนเกวิน พอเกวินมาได้อาวุธสามดาวก็เลยเอามาใส่ทีมหลักไว้ก่อนนะครับ แต่ว่าตอนนี้เดี๋ยวอนาคตน่าจะได้ใช้หมาอีกครั้งครับ เพราะว่าหมา มันเป็นอะไรที่โหดมากๆนะครับ ถ้าห้าดาวขอปั้นก่อนครับ ไปครับดูเกมต่อไปครับ ตอนนี้ก็ยังชนะอยู่ครับ เจอกับคุณฮาตาลิไปครับ เจอกับคุณพัดลมครับ อันนี้ครับ spoil ขึ้นมานะครับ เรียบร้อยชนะห้าตาติด มาครับ เปิดไปด้วยครับโซนิกสองครับ ของฝั่งผมก่อนครับ ฝั่งซีเงาขั้นสุดยอดใส่ยุงไปยังอยู่ครับ หลังจากนั้นเกวิ่งไล่เตะเข้าไปครับทัตสึมากิครับเลื่อนหินทำลายฟ้าไปครับหรือตุ่มยุงจะหายไหมยุงหายไหมยุงหายไปทันทีครับเกวิ่งก็ไล่เตะหลังจากนั้นครับ ลูกเตะวายุสลาตันไปครับปึ๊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 บ stun สามตัวเป็นที่เรียบร้อยครับโอ้โหสามแถวหน้าครับเรียบร้อยสามแถวหลัง นิ่งๆไม่มี damage ไม่เท่าไหร่ครับ ตอนนี้โอ้โหระเบิดทีหมดทีมครับเป็นลมแดดกันไปสิครับตอนนี้ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ นี่ครับปูบอมเขาได้ทำการ skill กลับมาครับลมตัดหมุนครับ หลังจากนั้นครับ Transform Silver ครับสุดยอดปัดกลับไปครับยังอยู่ครับ Transform Silver อ้าวหายไปเรียบร้อยครับอัศวินกับเพื่อน ลิ้นก็อาจจะพันๆกันหน่อยนะครับตอนนี้ครับ ต่อต่อกันเลยครับ เปลี่ยนทีมใหม่ก่อนปึ๊บ ตอนนี้เหลืออีกห้ารอบนะครับดูนะครับว่าผมจะ ไล่ครบกันทุกคนไหม มาครับโอ้ยขึ้นบนโชว์มาเลยครับอันดับที่ห้าครับคุณเล่นไปเรื่อยๆครับตอนนี้ครับ ulti ไปที่หมาเฝ้าบ้านครับไม่เป็นไรครับยังติดไม่ติดไม่ย่อท้อครับหลังจากนั้นครับทัตสึมากิครับคอมเบอร์เดิมครับทัตสึมากิตามมา แล้วก็ เกวินไล่เตะ แล้วก็ ulti ขั้นสุดยอดไปครับลูกเตะวายุสลับตันครับเริ่ม ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ หลังจากนั้นตาโซนิกเขาครับ ulti มาครับใส่โจเซ่หายไหมไม่หายครับยังเหลืออยู่ยุงไล่ตีไม่ได้เนื่องจากติดสถานะอยู่นะครับ ปึ๊บปึ๊บระเบิดระเบิดเป็นลมแดดกันลมแดดลมแดดโอ้โหลมแดดแถวนี้มันแรงจริงๆแดดประเทศไทยนี่นะมันแรงเหลือเกิน จัดไปครับลมตัดหมุนกลับมายุงไล่ตบไปที่ทัตสึมากิครับอ้าวเรียบร้อยครับเป็นลมแดดไปอีกหนึ่งคนหลังจากนั้นครับทัตพอซิเวอร์สุดยอดเรียบร้อยครับ one turn kill เป็นที่เรียบร้อยครับณตอนนี้ ไปครับไปต่อที่อันดับสี่เลยกันครับปักกูรูครับคุณปักกูรู ไปครับ เข้าสู่เกมครับเรียบร้อยครับ spoil ขึ้นเรื่อยๆครับณตอนนี้ ulti ไปครับเปิดไปก่อนครับโดยโซนิกสองอ้าวยุงหายไปเลยครับ ทัตสึมากิครับเลื่อนหินทำลายฟ้าอีกหนึ่งรอบครับ บึมทัตสึมากิจะได้ ulti สองรอบบ้างไหมนะมาดูกันครับ ปึ๊บปึ๊บตอนนี้ meta พวกนี้ครับมันไม่ได้วัดที่ความแข็งแกร่งเท่าไหร่นะครับมันวัดอยู่ที่ความไวจริงๆนะครับ ความไวล้วนๆเลยครับอยู่ที่ของเลยครับว่าโซนิกใครจะมีของที่ดีกว่ากันนะครับ ถ้าไวกว่านี่อัตราการชนะนี่ก็บอกเลยครับว่ามีถึง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ในการชนะนะครับ ก็ต้องหากันต่อไปครับส่วนของผมโซนิกผมก็ยังขาดอยู่ชิ้นหนึ่งนะครับ ใส่เป็นเซตแฟตก็จะขาดอยู่ผ้าคลุมความเร็วนะครับไม่ได้สักทีครับอันนี้ครับก็จบไปอีกหนึ่งเกมครับ ไปครับไปต่อที่คุณอันดับที่สองครับคุณโทริสันครับไปครับ กีเพชรก็บอยันครับกีเพชรก็บอยันครับจัดมาจัดมาครับ ไปครับ ulti ครับฝั่งสี่เงาขั้นสุดยอดใส่ยุงอีกแล้วครับตรงนี้ครับตำแหน่งนี้ยุงทุกคนครับโอ้โหยังรอดได้ ยังรอดอยู่ครับตอนนี้อาซึมากิครับเลื่อนหินทำลายฟ้าไปครับตอนนี้ครับ ไม่มีใครเป็นไรครับยุงก็ยังอยู่ครับหลังจากนั้นครับลูกเตะสโลตันโอ้โหโห ulti ไปครับปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ulti ติด stun ไปสามตัวครับสามแถวหน้าครับ เหมือนเดิมครับสามแถวหน้าอ้าวยุงหายมาที่เรียบร้อยครับโอ้โหระเบิดโอ้โหระเบิดมันรุนแรงจริงๆครับโจเซ่ครับ โจเซ่นี่เป็นอะไรที่มันโหดมากนะครับขอแค่มันอยู่ในทีมกับคู่กับทัตสึมากิก่อนนะครับ แล้วก็ขอให้ได้เปิดก่อนเท่านั้นนะครับ อัตราการชนะนี่สูงมากๆครับ ยุงนี่ถ้าใครปั้นสุดๆจริงๆก็ยังใช้ได้นะครับ แต่ผมรีไปหมดแล้วครับยุง แต่ก่อนยุงผมก็ขอใช้ได้ครับ ติด top เซิร์ฟอยู่ยุงครับ แต่ตอนนี้ก็ไปนอนอยู่ล่างๆครับเรียบร้อย เพราะว่าผมรีของรี item ไปเรียบร้อยครับ ไปครับ ในที่สุดครับมาถึงอันดับที่หนึ่งครับ คุณ คิวดูโซเลคิวดูโซเล ไปครับอันดับหนึ่งครับ เรียบร้อยครับ spoil ขึ้นมาที่เรียบร้อยครับ ไปครับมาดูในเกมครับก็ ulti ไปครับ ใส่อัศวินขับเคลื่อนครับ จังหวะนี้บึ้ม หายไหมยังอยู่ครับ หลังจากนั้นครับนี่ครับทานซินากิครับ ulti เลื่อนหินทำลายฟ้าไป ไล่เตะไปครับ เกวิน เกวิน ulti ครับ ultimate ครับ ลูกเตะวายุสลาตันครับโอ้โหติดสามตัวแต่โซนิกไม่ติดนะครับ จังหวะนี้พล ulti กลับมา ยุงไล่ตีไม่ได้ครับ มันเป็นอะไรที่ดีมากเลยนะยุงไล่ตีไม่ได้นะ ยุงคนสองสามคนนี่อันดับ top เซิร์ฟผมนี่ ยุงนี่โหดทุกคนครับ บอกตรงๆ ตีที ulti ทีนี่หายหมดครับ ไปครับไปกันต่อครับไปที่อัศวินขับเคลื่อนครับ ของฝั่งผม ulti ไปครับ นี่ครับ Transform Silver ครับสุดยอดครับห้าล้านแปดแสน damage ครับยังอยู่ครบครับ หลังจากนั้นนี่ครับในที่สุดก็อยู่ถึง turn ที่สองครับ ulti โอ้โหยังอยู่ครับโกเคสึเขานี่โหดมากๆครับ ไอ ดี นี้ครับคนคนนี้ครับโหดสุดๆ เกวินก็ไล่เตะครับ turn ที่สองไปครับ stun สามตัวครับเรียบร้อยครับเซอร์โซนิกิเขาไม่ได้ออกดาว skill อีกแล้วนะครับ ไปครับโจเซ่ไล่เตะธรรมดาใส่โซนิกหายไปปูบอมจิ้มไปหนึ่งทีปูบอมเขาไล่ติมาลมตัดหมุนไปครับ หลังจากนั้นครับ Transform Silver จะยังยืนไหวไหมเอ่ย เรียบร้อยครับหายคู่ครับในที่สุดครับ อันดับหนึ่งก็เป็นของเราครับผม มาครับถ้างั้นมาเจอกับบอสของทีมหน่อยเอ้ยของกิของเซิร์ฟหน่อยครับ คุณนี้เลยครับ คุณออก้านะครับณตอนนี้ครับคุณออก้า ได้แชมป์ไร้ที่สิ้นสุดมานะครับ ความไวนี่เขาเร็วมากๆเลยนะครับ เร็วกว่าผมเยอะๆ ผมยังคิดอยู่เลยถ้าผมได้ของเท่าเขา ความไวน่าจะยังไม่เท่าเขานะครับ ตอนนี้ผมขอเปลี่ยนตำแหน่งนิดนึงครับ เนื่องจากโซนิคเขาจะได้ ulti ก่อนอยู่แล้วครับ มาครับ หนึ่งร้อยเพชรจัดไปเลยครับ มา โซนิคเขาครับ ulti มาก่อนครับ เปิดไปครับ อ๋อ แต่ตอนนี้เขาใช้หมานะครับ เขาไม่ใช้เกวินนะ ปกติเขาจะใช้เกวินนะครับ เอาหมามาลองดูได้เราจะชนะหมาเขาได้ไหม หลังจากนั้นครับ ขอ ulti ไปที่ยุงเขาครับ หมาเขาเปิดมาก่อนครับ ulti ตึบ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 เรียบร้อยครับ อาวุธสามดาวครับ ลูกไฟหมดครับ ตอนนี้ก็ได้แค่ มองครับ ได้แค่มองจริงๆครับณจังหวะนี้ครับ ได้แค่มองจริงๆ โอ้โห ทัตสึมากิไม่ได้ ulti ก็หมดความหมายครับสำหรับทีมผมนะครับ เดี๋ยวรอบหน้าครับ เดี๋ยวผมเอาหมามาเอาหมามาลงแทนครับ ลองดูว่าจะสามารถชนะบอสเซิร์ฟได้ไหม เดี๋ยวมาดูกันครับตึบตึบตึบตอนนี้ครับก็ดูเขากระทำชำเราไปก่อนครับชำเราทำเราชำแหละโอ้เรียบร้อยครับ เละยิ่งกว่าขี้ครับนี่ครับ Transform Silver ขั้นสุดยอดโดยไม่มี buff อะไรเลยครับ พอปาดกลับมาครับห้าล้านสองแสน damage อ๋อเรียบร้อยครับเกลวินลงไปแล้ว ง่วงก็ไม่บอกนะเกลวิน ให้ไปนอนพักอยู่บ้าน นี่ครับ ulti ใส่ยุงไปครับยังอยู่ครับยุงเขาก็ยังอยู่เขายังอยู่ครบเลยนะครับ อ้าวเรียบร้อยครับเป็นลมแดดไปแล้ว ครับเลื่อนหินทำลายฟ้าใส่มาครับหลังจากนั้นครับ ปึ๊บนี่ครับปืนใหญ่สูญญากาศใส่กลับไปครับ มาปูบอมครับลมตัดหมุนกลับมา อัศวินขับเคลื่อนเราในที่สุดก็ได้ปาดแล้วครับแต่ damage น่าจะไม่เยอะครับเนื่องจากจะไม่คูณสี่นะ นี่ครับของแท้มันต้องอันนี้ครับสี่ล้านแปดแสน damage ครับเรียบร้อย ทัตสึมากิก็คงไม่ได้ออกดามออก skill ครับเนื่องจากเลือดแค่นั้นแล้วยังติด frost อยู่นะครับ ไหวครับหมาเฝ้าบ้านครับตันติตุบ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 ไปครับถึงจะติดโล่แต่ก็ ทำอะไรไม่ได้ครับลูกไฟไม่มีอย่างเช่นเคยครับ ไปครับ เกมนี้ turn ที่สามนะครับตอนนี้ครับเจอคุณออก้า turn ที่สามแล้ว ว้าโจเซ่เป็นลมแดดไปแล้ว คุณลมตัดหมุนครับ คุณออก้านี่มันโหดมากเลยครับเขาโหดสุดๆจริงๆครับผมยอมรับเลยคนคนนี้ครับของสำหรับเซิร์ชท้ายๆอย่างนี้ครับ โนหนึ่งในดวงใจเลยครับคนคนนี้ครับ ไปครับในที่สุดเราก็ยืนอยู่ถึง turn ที่สี่ครับจะจบได้ไหมนะ turn ที่ครับมาดูครับ ทัตสึมากิเขาก็กระทำชำเราทัตสึมากิเขาเราเอ้ย กระทำชำเราคือทัตสึมากิเราเรื่อยๆนะครับ ยังอยู่ครับเอื้อหายไปแล้วเอื้อ Transform Silver ปาดมา ในที่สุดครับก็จบเป็นที่เรียบร้อยครับ ก็ยืนไม่ถึง turn ที่ห้านะครับ เดี๋ยวผมลองไปเปลี่ยนตัวนะครับแล้วก็เอาหมาลงมาแทน ลงมาแทน เกวินนะครับเพื่อที่จะให้ทัตสึมากิผมมี skill ใช้ ไปครับเดี๋ยวไปลองดูครับ โอเคครับไปต่อกันเลยครับเดี๋ยวเปลี่ยนหมาเข้ามาครับ น้องหมาผู้น่ารักเข้ามาครับนี่ครับ หมามาแล้วหมามาแล้ว ปกติเราจะเอาหมาเปิดก่อนทัตสึมากินะครับเพื่อที่จะให้ passive ของ skill ของ ของคู่นี้ทำงานนะครับแต่เนื่องจากผมโดนเปิดก่อนลูกไฟจะไม่มีใช้เลยต้องให้ทัตสึมากิเป็นตัวเปิดตัวแรกนะครับหลังจาก โซนิกออกไปแล้วไปครับหมาเฝ้าบ้านเขา ulti มาครับตอนนี้ครับลูกไฟผมเหลือสามลูกถ้าไม่มีหมานี่จะเหลือแค่ลูกเดียวครับไม่ได้ออก skill เลยนะครับ ไปครับในที่สุดก็ถึงตาผมแล้ว ultimate ขันสุดยอดไปครับ จังหวะนี้ปรึม โอ้ยุงหายไปที่เรียบร้อยครับมีโอกาสชนะเพิ่มขึ้นมา ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ศูนย์หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับจังหวะนี้ครับ ไปครับเตะธรรมดาใส่ทัตสึมากิไปหลังจากนั้นปู่บอมครับลมตัดหมุนครับ แล้วก็เป็น อาสวินกับเครื่องของทางผมปาดไปครับปรึมสามล้านหกแสน damage ครับยังยืนแบบนิ่งๆครับ และจังหวะนี้นี่ครับของแท้มันต้องอันนี้ครับห้าล้านหกแสน damage ครับยังยืนอยู่เช่นกันครับ หลังจากนั้นครับโซนิกเขาครับ ulti มาครับใส่ โจเซ่ผมครับบรึมหายไหมยังอยู่ครับยังอยู่เช่นกัน โซนิก ปาดไปที่ปู่บอมครับติดไม้ยอท้อครับ หมาเฝ้าบ้านครับ ulti กลับมาปึ๊บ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 สามแถวหน้ายังยืนไหวครับเนื่องจากโลกปู่บอมยังหนาอยู่ครับณตอนนี้ นี่ครับตอนนี้ของเขาเหลือเท่าไอ้ของผมเยอะกว่าครับ อาซึมากิครับเลื่อนหินทำลายฟ้ากลับคืนไปครับบึ้มครับ โอ้ยโซนิกตอนนี้เขาเหลือสามผมเหลือห้านะครับ ดูดิครับแค่เปลี่ยนหมาอ่าเรียบร้อยครับถ้า โจเซ่ไปก็หายนะเกิดครับ ระเบิดก็จะเบาลงเยอะครับหลังจากนั้นครับนี่ครับ Transform Silver ขั้นสุดยอดกลับมาครับ โอ้โหโซนิกไปเฝ้าเฝ้าพันนารายละ ไปครับ โอ้โหหมาเฝ้าบ้านนี่ของเขานี่ห้าดาวม่วงนะครับหมาเฝ้าบ้านเขาครับ เลือดก็เด้งดีจริงๆเลย ulti ก็แรงแรงครับ ไปครับเลื่อนหินทำลายฟ้า โอ้แต่ว่าสูสีครับชุดนี้เซตนี้ก็สูสีอยู่แต่ถ้าเขาใช้เป็นเกลวินนี่ผมแบบ จบเลยครับทำอะไรไม่ได้เลย skill ก็ไม่ได้ออก แต่บังเอิญว่าอยู่ในเซิร์ฟเขาไม่ค่อยได้ใช้นะเขาจะ กักกักตัวไปครับ นะครับหมาประมาณเขา ulti มาหลังจากนั้นครับนี่ครับ เลื่อนหินทำลายฟ้าครับ แล้วก็เป็นทีของผมมั้งครับเลื่อนหินทำลายฟ้าไปไม่ได้ครับ ลูกไฟครับ หมาเฝ้าบ้านครับตีธรรมดาไป สองต่อสองครับณตอนนี้บึมบึมบึมใน turn ที่ห้าครับโอ้โหเรานี่ก็ยืนอยู่ถึง turn ที่ห้าครับสุดยอดแล้วครับ ไปครับเหมือนจะดีนะแต่ก็เนี่ยแพ้เหมือนเดิมครับเนื่องจากเขาเปิดก่อนนะครับเราเสียเปรียบตรงที่เขาเปิดก่อนถ้าเราได้เปิดก่อนก็เนี่ยจะกลับกันเลยครับ เราก็คงต้องตามหาพระคุมแปดกันต่อไปส่วนเซตนักบวชผมมีแค่สองชิ้นนะครับขาดตั้งสองชิ้นก็ยังหาไม่ได้เหมือนกันครับซื้อเก้าร้อยก็ไม่ได้ ได้อะไรก็ไม่รู้ครับ โอเคก็จบไปครับก็แพ้กับคุณออก้าอีกเช่นเคยนะครับ ก็วันนี้ครับช่อง DadDy ติดเกมก็ขอบคุณทุกๆท่านเลยนะครับที่รับชมคลิปกันจนจบยังไงก็ขอบคุณก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่องของผมด้วยนะครับยังไงก็ พบกันใหม่คลิปต่อๆไปแล้วกันนะครับฝากติดตามกันด้วยนะครับ วันนี้ขอตัวก่อนครับบ๊ายบายครับผม